เฮ้ยคุณอะ เออ
เข้าไปได้อีกหน่อย
เออ งัดทางงัดพี่น้องเอ้ย เออ
ลงมาละ
คืออยู่
<laughs> แข็งเดี๋ยววะ
บ่ไหว คู่ได้10อันบ่ถึง10ดอกเมื่อยหลายซอหาภาพเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ผม
เอาจังไรไม่หักซ้ำ
พี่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 
ยาดึงงามันหัก
ความงามความงามของเพิ่น
เอาออกเต้าดิ
ลงมาทางพี่ มาทางพี่ใกล้ๆกัน
มานี่เอานี่มา
อันไหนอ่ะ ยังไม่เต็มกระตาเลยค่ะ
โอเค งั้นไม่ออกมาเฉยๆมันเกือบเต็มแล้วนะ
มันเต็มกัน
นี่เราไม่มีไก่มีไม้ไก่ยาสีด้วย
หัวใหญ่ดีคักเนาะโอ้ยงามคักรอบนั้นก็จังสิเนาะพอดีเลย แต่ว่าหันหักหลาย
อ่ะโห
พี่พ่องัดเอามาปลายมีดงัดเอางัดเอาเนาะ
โอ้ย
แค่เดียว <laughs> แค่นี้
คนบ่เคยเอาตัวนี้
ก็บ่เคยน่ะดีบ่ได้พวก
ไป
โอ้ย
โอ้ยอันนี้ก็ได้ที่เด่นนิดหัวไป
เอาตะกร้าลง
เออ รอบนั้นก็แบบนี้แหละนี่เออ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 ยุงยุง
มันดินนุ่มเนาะ
บ่รอบนั้นนั่นดินนุ่มกว่านี้ขุดง่ายกว่านี้
อันนี้ป่าเรานี่
งามคัก
เก่งพาไปเอาคือ
แบบนี้บ่
บอนถ้าคนเอาหัก
กำลังว่าเอา
กูเลยหูว่าเป็นเห็ดอีหยัง
บางอันก็
เสียบ
ห่างยาวกว่านี้อีก มิวปิดกุญแจรถไว้
เป็นนึกว่าเห็ดกินบ่ได้ไปหาเห็ด <laughs> เห็นหลายเที่ยอยู่เรื่อยๆไปหาเห็ดตรง
แต่ว่าบ่ฮู้จัก
บุ้ง
มิวขึ้นมานี่ปิดไว้
จับ
เออเออเออยุงกัด
บ่เอารถโอ้ย
เร็วเร็วเร็วเอา
ดินแข็งเนาะเอา
มดกัดขา
มันคือหักหลายเท่าพี่ไอ้
บ่มันสั่น
ไม่สั้นหรอก
ตอนนี้ไว้ตอนนี้หักไม่หักไม่รู้ก็อยากเสร็จแล้ว
นี่เอา
เหนื่อยมากละ
ขาไปนะ
สิเอาได้หรือ
เฮ้ยจังสิเอาไปได้ยังไง <laughs> เอาที่น้ำหนักด้วยดิเราจะเอา
ไม่นั่นก็มัดให้แม่ไปเลย
แข็งคัก ไปตำรวจมึง
แผนกรถแรกแจกแถม
เปลี่ยน
ใกล้ไปเดี๋ยวนี้จุดหมายพุ่งหมายปลายทางเขาเดี๋ยวนี้
งงอยู่
เฮ้ย จนเมื่อย
ตรงนี้กูเอาเบียร์มานั่งกินด้วย ก็ดี เออน้ำ
เอาคนเดียวมึงบ่เลี้ยวไงดอกคง
เอา <laughs> หมากระตุกลูกก็บ่เอาเนี่ย
เป็นล่ะ
เมื่อย
เออ
เต้นเลย
เดี๋ยวมันเลียนไปเลียนมา
น่ามาไม่ดิ
ไม่ต้องขึ้นลงขึ้นลงเลยแม่นี่
ก็เลยไปขึ้นลงเจ้าเนาะ
ถึกหมองปวกขึ้นไม่กู
นี่ผมคนขามันขาดแล้วนั่น คนขาหลุดนั่น
ตัวนี้ดิ
อืม
เอาไป นี่ค่าหยา
แต่นี่สิมือสนิทแล้วเนี่ย
เออ
มือสนิทแล้ว
ไม่ต้องกลัวหรอก
<laughs> ไม่ต้องกลัว อีกครึ่งนึง
พูนโพนดำๆ
อ่าน
แต่เบิ่งโพนดำๆ พูนเลย
นี่ล่ะแบบรอบนั้นก็จังซี่ล่ะ โพนแบบนี้ล่ะพง อยู่ป่าไผ่นั่นก็ได้
อยู่ต้นนานะ
เออ ขุดไปขุดมาจนโพนอันนี้หัก มันหักลงเองเลย อันเฮากลนไปหามันแบบนี้ล่ะ
ผู้ใดมาผู้ มากระซ่างแหละนาทีนี้
ไม่ได้ อีพ่อบ่พง
คือสิฮู้